อ้าว ลงสาริกาลิ้นทอง สาธุ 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 โอมพระพักตร์ โอมพระรักษ์หน้าทอง สุวรรณผุดผ่องหน้าทองพระพักตร์ ชายเห็นชายรัก ชายเห็นชายรัก หญิงเห็นหญิงหลง ผู้คนเห็นพากันงง หลงรักประจักษ์จิต หลงรักประจักษ์ใจ ใครเห็นใครก็รัก รู้จักทุกทั่วหน้าไม่ว่าใคร นะจับจิตโมจับใจ พุทธรักใคร่ทาหลงไหล ยะเอ็นดู เอหิภัตตาภิสาเจวะ ยะขะมานิ
ระเบิดตุ้มตั้ม
อ้ายอีใดก็ช่างในโลกานี้ เห็นลูกศิษย์ของข้าพเจ้า รักลูกศิษย์ของข้าพเจ้าจนสิ้นชีวัง สรณังคัจฉามิ เอหิกิตติ ลาลิมา เอหิกิตติ เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ มา นาย ปิยังมะมะ เอหิกิตติ เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ อัฏฐกาเล นะโอนะทา เอหิโอกาเสติฏฐาหิ ภควาภิกขุนี เอหิมานิโส อาคัจฉันติ อหังปรินิพพานะยิสสามิ วางมือเลย วางมือเลย โอม ปลุกเปิดปิด ปลุกเปิดปิด ปิดสิ่งไม่ดี ปิดสิ่งชั่วร้าย กลายเป็นดี คงกระพันชาตรีแคล้วคลาดอำนาจมหาละรวย ด้วยครูบาอาจารย์ข้าพเจ้าไม่ได้ลบไม่ได้หลู่ แต่ลายมือของมนุษย์จะต้องเป็นไปตามกาลเวลาของลายมือ จะมาครอบจะมาคุมจะมาปิดไม่ได้ ข้าพเจ้าจึงขอเอาทองปิด มิให้เป็นกรรมต่อกัน โอม นะ ปิดไม่อยู่ ชัจจัตตัสสะ สีสังหะโก ทะกะเจนิ กุโสปุตเถ เสเอชะละทะขะอชิวาอวัชิสะอิตัง เกโลนะทะตะมังนะอะอะมะหะยะกิปิมะอะอะอุกะปิเสปุโรเส เมอะวะเฉสิงละมุอะ ด้วยลายมือเป็นธรรมชาติของมนุษย์ ข้าพเจ้าจึงขอเอาแผ่นทองปิด เป็นเงินเป็นทอง เป็นเงินเป็นทองด้วยครูบาอาจารย์สักไว้แล้ว ข้าพเจ้าไม่ได้ลบหลู่ แต่ข้าพเจ้าจะเพิ่มเติมด้วยเงินด้วยทอง มหาระรวย มหาระรวย ระรวยด้วยนะโมพุทธยะ เออ นะ โอมระรวย มหาระรวย ระรวยด้วยนะโมพุทธยะ พุทธปิจะ อิติมันตัง อรหังปิติโสปิติ มะอาอุอุอะมะ โอมพญาครุฑตุ๊ดตุ๊ดมารวย โอมพญานาคลากลากมารวย โอมมนุษย์ผุดขึ้นมารับนะ
เลยอะ
แต่มันหายแล้ว
ใช่
ณ อำนาจ ณ มหาระรวย โอมระรวย มหาระรวย ระรวยด้วยนะโมพุทธยะ ระรวยด้วยนะโมพุทธยะ พุทธปิจะ กิตติมันตัง อรหังปิติโสปิติอิ มะอาอุอุอะมะ โอมพญาครุฑ